ถามว่าประตูรั้วสีอะไรมันยังไม่รู้เลยไปเรียนยังไม่รู้
นะครับ แสงมณีนะครับ หลังจากชั่งน้ำหนักนะครับ
มันขับรถเข้าไปไงมันเลยไม่ได้
เทน้ำเทหัวเทน้ำเทหัวเลย
มันไม่ค่อยเห็นไงขับเข้าไปไม่ได้สังเกต
รีบเลยครับ
น้ำเย็นนะครับราดเนื้อราดตัว
บอลเรียนอยู่ตอนนี้เรียนปอะไรปโทเหรอ
ปโทครับ
อ๋อเหรอ คณะอะไรครับเนี่ย
รัฐประศาสนศาสตร์ครับ
คณะแพทยศาสตร์
เกี่ยวกับการเมืองเหรอ
ครับเกี่ยวกับการเมืองครับ
เภสัชเหรอ
ศาสตร์
อ๋อ
เอกเรีย
เด็กเรียน วันนี้แสงมณีติดตาช่างเหมือนเดิมนะครับ
คนสุดท้ายเลยเนี่ย
ก็ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวในโซเชียลเขาจะบอกแสงวันนี้รถเยอะอ่าเดี๋ยวนะ
เยอะ
แสงวันนี้รถช้า
ดึงไว้ก่อน
เออแสงวันนี้รถเยอะวันเนี้ย
อืมเดี๋ยวเดียม
ไม่ต้องกลัวที่ค่ายสถิติดีมาตลอดแพ้มารวดเลยตั้งแต่เปิดปีใหม่
อืม เอ้ยตอนนี้มีคนชนะยังเนี่ย
ยังไม่มีเลย
มีใกล้เคียงสุดเอกลักษณ์
ได้สถิติ
ใกล้เคียงสุดเอกลักษณ์ เพชรสมานเสาร์อาทิตย์ไหน
อาทิตย์นี้ครับอาทิตย์
อ๋อที่นี่อะใช่ไหมพี่พี่เจอาทิตย์นี้ เพชรสมานเจอเอกวายุ
เหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อย
ใช่
ตอนนั้นเอกวายุยังไม่ค่อยดีที่ชนะ
ใหญ่ด้วยไม่ใหญ่ด้วยแข็งโป๊ก
จังหวะดีแล้ว ตอนนี้เขากำลังดีเรากำลังด้วย
รับลูกรับ
มันเลยได้เสีย
เที่ยวด้วย
พี่เต้จะได้ราคาเบียดๆหน่อย
นำมาเชิญ
นี่ไงอาจารย์เก่าไอ้ไอ้ปอวังหินเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยอวังหินเลยเนี่ย
อ่าอ่า
เนี่ยอาจารย์ของเขาเลย
เอาล่ะจะเสร็จก็ตรงนี้แหละ
หมดแล้วตั้งแต่มีวันนี้แพ้ก็ไม่มีเล่นแล้ววัน
แก้เกม เออ
หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
สิบเก้าสิบเก้าแสงมณีสิบเก้าพี่เต้
อะไรเนี่ย
ไม่มีอะไร
แสงมณีสิบเก้าไม่มีอะไรล่ะ
เลด
ก็ไม่เล่นไง
เลดเหรอ
อ๋อเลทสิบเก้า
โอ้แถวนี้ต่อนะ
แทงสิบเก้าได้เลยไม่ได้
เก้าห้าสี่
ต้องแทงสิบเอ็ดแต่ไม่แทงสิบเก้า
ฮะ เออไม่ได้
ให้สองแสนเจ็ด
เฮ้ยเอาละเอาถ้าถ้าถ้าต่อสิบเก้าสองแสนเจ็ด
ต่อไปเลย
เออ
เตะกันแป๊บ
แต่ขึ้นมาเนี่ยเผลอๆยันไหนยันกัน
เบียดกันกัน
จริง ๆ นะ ขึ้นมาเดี๋ยวแดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน
มีสิบเก้าติดต่อมาให้พี่เลยสองแสนเจ็ดพี่รับได้
เออถ้าต่อนะ หรือหรือลองราคาต่อใช่ไหม
ลอง
พี่เต้พร้อมต่อสิบเก้า
ต่อไปสองแสนเจ็ดพอ
อ่าสองแสนเจ็ดได้เสียสามแสน
กินอะไรตุกไป
เพราะอะไรพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะไปล่องแพ
แต่จริงๆเนี่ยพี่ไม่ต้องต่อราคานี้หรอก
เออ
นะแพ
ผมมั่นใจว่าหมดยกแรกนะเผลอๆพี่ได้ราคาแบบเสมอ
กูไม่ได้เล่นเลยกูหมดแรกๆนี่หล่นไปแล้วทำไงอ่ะ
ยันด้วยเลย
เอาเหรอ เฮ้ยเขาไม่ใช่มวยหมัดเลย เดี๋ยวลุงกิจ
โคตรโหดอะครับ
ลุงกิจใช้สไตล์กับปิตัน
พอเดินเตะขาต่อยหมัดเดี๋ยวยิงดังยิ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 ง
เอาเองเลยนะ